สวัสดีครับผมวันนี้เรานะครับจะพาทุกท่านมาดูนะครับรถยกที่ต่อออกจากอู่เราเป็นรถยกไททันหัวเดียว นะครับว่าที่อู่มีอะไรให้บ้างนะครับชุดนี้จะจบอย่างไรนะครับชุดนี้มีอุปกรณ์อะไรให้บ้างนะครับเป็นรถไททันจากจังหวัดอุดรธานีลูกค้านำเข้ามาต่อกับอู่ช่างรุ่งนะครับวันนี้มาดูในชุดวินรันว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์ครับผมวินห้าตันมาดูวินครับผม ตัวนี้เป็นวินรันว่าครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์แรงดึงห้าตันครับผมรับประกันหนึ่งปี นะครับไม่ต้องห่วงครับอึดทนแรง นะครับเราก็มีช้อนล้อนะครับนี่ฮะช้อนล้อ อุปกรณ์ช้อนล้อมีที่จัดเก็บให้อย่าง นะครับดีอย่างดีเลยนะฮะ มีช้อนล้อหนึ่งคู่ นะครับมีอุปกรณ์เอาไว้แทงหูวีโก้แล้วก็เอาไว้สับโซ่เวลาเรายกซากนะครับ นะมีสแตน รองล้อเวลาเราจะทำการวินรถอุบัติเหตุหรือรองล้อเวลารถไหล นะครับ แล้วก็มี อุปกรณ์แทงหลัง นะครับ มันเรียกว่า แทงแหนบ สำหรับอูนะแทงแหนบแทงแหนบเรานี่เป็นเป็นอุปกรณ์ที่สามารถกลับข้างไปแทงข้างได้แทงหูข้างได้นะฮะ แทงแหนบหลังได้นะครับ เวลาเราจะยกหลังนะครับยกด้านหลังของรถ ที่รถเพลาขาด นะครับรถไม่สามารถเคลื่อนล้อหลังได้เราจะสามารถแทงหลังเราไม่ต้องไปมัดนะฮะมันจะโยนโดนกันชนหรือโดนยางอะไรเสียหายเราก็ เอาอุปกรณ์สิ่งนี้แทงไปที่แหนบ นะครับได้เลย นะครับ แล้วที่อู่เรา จะแต่งเรื่องนะฮะนกหวีด นะครับนกหวีดเราประกอบที่อู่นะฮะ ประกอบที่อู่นะครับ นะครับจะขอตัวคล้องโซ่ นะครับให้ดูรายละเอียดนะฮะให้ดูรายละเอียดนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเช้าๆหน่อยเราเราแบบ สดแบบเราไม่ได้ นะครับมาดู ลอกทดนะครับลอกทด นะครับ คันนี้ก็ตัดกระบะให้ลูกค้าอย่างสวยงามนะครับเป็นรถตอนเดียวที่มี มีขอหรือมีราวข้างนะครับเราก็สามารถตัดย่นให้ให้ให้กลับมารูปเดิม ได้อย่าง อย่างไม่เขินนะครับท่าน ทำสีที่อู่ครับผม ไม่มีไม่มีส่งงานดิบ นะครับ นะครับ เอาละผมจะขึ้นหางขึ้นหางให้ดู นะครับขึ้นหางให้ดูก่อน นะครับ ถ้าใครสนใจถ้าอย่าลืมนะครับ เบอร์โทรศัพท์ของเราศูนย์ แปด เก้า เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด หก หนึ่งนะครับ ช่างรุ่งชัยภูมิรถยกเมืองชัยภูมิครับต่อแล้ว ท่านสามารถทำอาชีพได้ นะครับต่อแล้วท่านสามารถคืนทุนได้ภายในหนึ่งปีถึงสองปีนะฮะ ไม่ต้องห่วง นะครับ สวยๆหนึ่งลำครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ